สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการยูฟาซูเปอร์คัพโดยเลือกไปที่คู่ระหว่าง เปแอสเช พบกับทีมอย่างสเปอร์ส คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 2ตรงเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนาม MetLife Stadium
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้าน เปแอสเช ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 4 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 12 ประตู เสีย 3 ประตู วันนี้ทางด้าน เปแอสเช แชมป์ UCL เริ่มได้ตัวหลักฟิตกลับมาแล้ว โดยเฉพาะวิลเลียน ปาโช กองหลังตัวเก่ง และลูคัส แอกนองเดส แบ็กสารพัดประโยชน์ ที่เคยพลาดนัดชิงฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพตอนนี้พร้อมลงช่วยทีม ส่วนจานลุยจิ ดอนนารุมาในด่านมือหนึ่งกำลังจะย้ายทีม ทำให้ไม่มีชื่อในเกมนี้ คาดว่าจะใช้ลูคัส เชวาลิเย่ มือเก่าที่ซื้อมาจากลิว ลงเฝ้าเสาแทน ขณะที่ชาวเนเวส ติดโทษแบนในรายการยูฟ่า2เกม นอกนั้นยังจัดชุดเดิม นำโดยอุสมานเดมเบเล่ เดซิเรดูเอ และควิชาโคราเทสเคเลีย ในแดนหน้า มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนสเปอร์สกันบ้าง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 4 ประตู เสีย 5 ประตู วันนี้ทางด้านสเปอร์สแชมป์ยูโรปาลีก มีข่าวร้ายเพียบ เจมส์แมดดิสัน กองกลางตัวหลักเจ็บเอ็นเข่าพักยาว เดยานคูรูเซฟกี้ กับราดูดรากูซิน ก็ยังเจ็บอยู่ แถมโดมินิกโซลังกี้กองหน้าตัวสำคัญ ก็ยังฟิตไม่พอ ส่วนซอนก็ย้ายทีมออกไปแล้ว อย่างไรก็ดี 2 แข้งใหม่ ปาลินยา และโมฮัมเหม็ดคูดุส พร้อมลงประเดิมสนามตั้งแต่นัดนี้ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนาม ในวันนี้ เปแอสเช จะมาในระบบ 4-3-3 นำทีมโดยลูคัส เชวาลิเย่ อัชรัฟ ฮาคิมี มาร์ควินยอส วิลเลียน ปาโช นูโน เมนเดส วอร์เรน ซาอีเอเมรี วิตินยา ฟาเบียน รูลิส เดซเรดูเอ อุสมาน เดมเบเล่ ควิชา ควาราเทสเคเลีย สเปอร์สจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีมโดยกูเยอโม วิคาริโอ เปโดปอโร คริสเตียน โรเมโร มิกกี้ ฟันเดอร์เฟน เชส สเปนส์ โรดริโก เบนตันกัว ปาลินยา ปัปซา เบรนเนน จอห์นสัน ริชาลิซอน โมฮัมเหม็ด คูดุส ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมาหนึ่งนัด ผลคือเจ้าบ้านเปแอสเช ชนะ0นัด เสมอ0นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 2 ประตู เสีย 4 ประตู เปแอสเชห่างสนามไปนานตั้งแต่แพ้เชลซี 0-3 ในศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพช่วงกลางเดือนกรกฎาคม ทำให้ความฟิตและทีมเวิร์กยังเป็นเครื่องหมายคำถาม แม้คุณภาพนักเตะจะเหนือกว่าสเปอร์สชัดเจนก็ตาม ขณะที่ฝั่งไก่เดือทอง หลับแข้งมาแล้วถึง 6 นัด ความฟิตและการเล่นเป็นทีมเข้าที่พอสมควร ฟอร์มอาจจะไม่คงเส้นคงวา แพ้บาเยิร์น0-4 ในเกมล่าสุด แต่ก่อนนั้นก็เคยล้มอาร์เซนอลมาแล้ว แปลว่าถ้าวันไหนเข้าฝักก็อันตราย เปอร์เซ็นต์ที่ เปแอสเชจะชนะอยู่ที่ 55% เปอร์เซ็นต์ที่สเปอร์สจะชนะอยู่ที่ 25%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 20%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่า เปแอสเชเปิดบ้านชนะสเปอร์สไปด้วยสกอร์ 1-0 เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการคาราบาวคัพรอบแรก โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเชฟฟิลด์ยู คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 2ตรงตามเวลาประเทศไทยครับ ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเซนต์แอนดรู เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเบอร์มิงแฮม ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 3 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตู เสีย 4 ประตู วันนี้ทางด้านเบอร์มิงแฮมไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่ม จากเกมที่เสมออิปสวิช1-1 คาดว่าจะใช้แผนเดิม วางใจสแตนฟิลด์ยืนหน้าเป้า ส่วนวิลลุ่มทอวิลลุ่มสั้น และเทเลอร์การ์เดนฮิกแมนน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทางเส้นแกน หลังเกมก่อนเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเชฟฟิลด์ยูกันบ้าง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 3 นัดเสมอ 0 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 16 ประตู เสีย 9 ประตู วันนี้ทางด้านเชฟฟิลด์ยูเพิ่งพ่ายและต่อบริสตัลซิตี้1-4 ในเกมลีกนัดล่าสุด ยังดีที่ไม่มีใครเจ็บเพิ่ม ยกเว้นเจมี่แชคเคิลทัน กับโอลิเวอร์อาร์บลัสเตอร์ 2 มิดฟิลด์ที่ยังเด่งอยู่เดิม เกมนี้เตรียมปรับทัพบางจุด ส่งไรอัน โอเน่ แจ็คโรบินสัน โทมัสแคนนอน และแซมแมคคัลเลนลงเป็นตัวจริงตั้งแต่เริ่มเกม ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านเบอร์มิงแฮม ชนะ 1 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 4 ประตู เสีย 4 ประตู เบอร์มิงแฮมเริ่มซีซั่นด้วยการเก็บ1แต้มจากเกมลีก ฟอร์มในบ้านก่อนหน้านี้ก็ยังดี เคยอุ่นเครื่องชนะฟอเรสต์มาแล้ว และการได้เล่นต่อเนื่องในบ้านแบบนี้ น่าจะเน้นกันเป็นพิเศษ ส่วนเชฟฟิลด์ยูอาการน่าเป็นห่วง แพ้เละคาบ้านต่อบริสตัลซิตี้1-4 และรวม 2 นัดหลังเสียถึง 7 ลูก เกมรับยังมีปัญหาหนัก เจอกันตอนนี้เบอร์มิงแฮมดูพร้อมกว่า เปอร์เซ็นต์ที่เบอร์มิงแฮมจะชนะอยู่ที่ 55%เปอร์เซ็นต์ที่เชฟฟิลด์ยูจะชนะอยู่ที่ 20%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 25%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่า เบอร์มิงแฮมเปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์ยูไปด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 1 เรามาต่อกันในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการคาราบาวคัพรอบแรก โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างฮัดเดอร์สฟิลด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเลสเตอร์ คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 1:45 นาทีตามเวลาประเทศไทยครับ ซึ่งจะแข่งกันที่สนามแอคคูสเตเดียม เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านฮัดเดอร์สฟิลด์ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 3 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตู เสีย 3 ประตู วันนี้ทางด้านฮัดเดอร์สฟิลด์ของกุนซือลีแกรน ไม่มีปัญหาตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่ม มีแค่ริสฮิลลี่ ดาวยิงวัย 30 ปี ที่เจ็บเข่าอยู่เพียงรายเดียว เกมนี้คาดว่าจะวางโจเทเลอร์ยืนหน้าเป้าล่าตะข่าย และให้เบนวิลส์ทำหน้าที่เพล mayker คอยปั้นเกมอยู่ด้านหลัง มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเลสเตอร์กันบ้าง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 4 นัดเสมอ0นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตู เสีย 6 ประตู วันนี้ทางด้านเลสเตอร์ของกุนซือมาติซิฟูเอนเทส ยังขาดเบนเนลสัน กับแฮร์รี่ซูตาร์ที่บาดเจ็บอยู่เดิม เกมนี้คาดว่าจะส่งแพสซันดาต้ายืนหัวหอกตัวเป้า และให้วิลเอลเวส เจ้าหนุ่มวัย 20 ปี รับบทสร้างสรรค์เกมรุกจากด้านหลัง ทัศนะของคู่นี้ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านเลสเตอร์ชนะ 1 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 3 ประตู เสีย 1 ประตู แม้เลสเตอร์อาจ rotation ให้ตัวสำรองลงมาบ้าง แต่ศักยภาพและมาตรฐานของทีมยังเหนือกว่าฮัดเดอร์สฟิลด์ชัดเจน แถมผู้เล่นหลายคนมีประสบการณ์พรีเมียร์ลีก ฟอร์มนัดล่าสุดก็เพิ่งชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มา 2-1 เกมนี้จึงมีโอกาสสูงที่จะเก็บชัยได้ไม่ยาก มองจากภาพรวมแล้วเลสเตอร์ดูครบเครื่องกว่าและน่าไว้ใจ เปอร์เซ็นต์ที่ฮัดเดอร์สฟิลด์จะชนะอยู่ที่ 20%เปอร์เซ็นต์ที่เลสเตอร์จะชนะอยู่ที่ 60%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 20%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่า ฮัดเดอร์สฟิลด์เปิดบ้านแพ้เลสเตอร์ไปด้วยสกอร์ 1-3
แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย แล้วสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ